สวดมนต์บำบัดโรค บางคนบอกเอ๊ะ สวดมนต์เนี่ยบำบัดโรคได้ด้วยเหรอจริงเหรอ คำตอบคือจริง มีผลการทดลองทางการแพทย์พิสูจน์ยืนยันแล้วชัดเจน ว่าการสวดมนต์ ช่วยบำบัดโรคได้จริงๆแล้วอย่าไปคิดว่าแค่โรคเครียดโรคนอนไม่หลับโรคทางใจอย่างเดียวนะ แม้แต่โรคทางกายเช่นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงโรคมะเร็งโรคภูมิแพ้ หลายๆโรคเนี่ยการสวดมนต์ช่วยแก้ไขให้ได้อย่างไม่น่าเชื่อ พูดง่ายๆว่าช่วยแก้ได้สารพัดโรคครอบจักรวาลเลย โดยทางการแพทย์เขาตรวจพบอย่างนี้นะว่า เวลาเราสวดมนต์เนี่ย สม่ำเสมอไปเป็นเวลาอย่างน้อย15นาที ผลคือคลื่นการสั่นสะเทือน มันส่งผลไปถึงศูนย์การได้ยินบริเวณขมับ แล้วก็ส่งต่อสัญญาณต่อไปที่บริเวณก้านสมองทำให้หลั่งฮอร์โมน ซีโรโทนินออกมา ซึ่งฮอร์โมนซีโรโทนินตัวนี้เนี่ย จะมีผลทำให้ คลายความเครียดนอนหลับ แล้วก็ยังส่งผลต่อฮอร์โมนอย่างอื่น เช่นเอนโดรฟินทำให้รู้สึกว่าสบายมีความสุข ระบบการทำงานร่างกายจึงเกิดความสมดุล พอระบบการทำงานร่างกายสมดุลแล้วเนี่ยสารพัดโรคมันก็หายไปที่หนักก็เบาที่เบาก็หายไปเลยเนี่ย เป็น ปฏิกิริยาต่อเนื่องไปอย่างนี้ บางคนบอกเอ๊ะถ้าอย่างนี้นี่ฟังเพลงแทนได้ไหมหรือว่าฟังข่าวนี่ได้ไหม คำตอบคือ ไม่ได้ ถามว่าเพราะอะไรเอ่ย เพราะว่า เสียงที่จะมีผลทำให้เกิดปฏิกิริยาทางบวกอย่างนี้เนี่ยจะต้องเป็นเสียงที่สม่ำเสมอมีจังหวะมีโทนที่ นุ่มนวลและจังหวะสม่ำเสมอซึ่งเสียงสวดมนต์ในภาษาบาลีเนี่ยเหมาะที่สุดเลย เขาเรียกกันว่าเป็น vibrational therapy คือการบำบัดรักษาด้วยการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียง เราสวดมนต์เนี่ยนอกจากได้บุญแล้วเนี่ยร่างกายเรายังแข็งแรงด้วยนะ ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยน่าสวดมนต์ไหม โอ้โห ที่ปู่ย่าตายายวางเป็นระเบียบปฏิบัติไว้ว่าการสวดมนต์ทำวัดเช้าก็ประมาณ 15-20 นาที แล้วก็สวดมนต์ทำวัดเย็นอีกประมาณ 15-20 นาทีเสร็จแล้วนั่งสมาธิต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย เป็นหลักปฏิบัติที่ถูกต้องแล้วก็ดีมากๆเลย ใครทำตามหลักนี้แล้วแล้วก็ร่างกายจะแข็งแรงจิตใจก็จะโปร่งเบาสบายมีความสุขแล้วบุญกุศลก็เพิ่มพูน ชีวิตจะมีแต่ความสุขและความสำเร็จ ดังนั้นขอให้ตั้งใจสวดมนต์กันสม่ำเสมอ ทั้งเช้าทั้งเย็นทุกๆวันกันเถอะ แล้วให้อายุยืนแข็งแรงเข้าถึงธรรมชีวิตประสบความสุขความสำเร็จกันทุกๆคนเลยนะ เจริญพร